วันนี้ยายหนูจะพาเพื่อนๆไป บ้านพี่เอ็ม ก็คือ ช่างเขาทำพื้น ให้พี่เอ็มจะเสร็จภายในวันนี้ แล้วก็ลุงจะต้องไปจ่ายตังค์ แต่ว่า ปัญหามันอยู่ตรงที่ ความเรียบร้อยของงาน ยายหนูจะอยากที่จะไปตรวจดูเอง นะเพราะว่าลุงเนี่ยจะเป็นคนง่ายๆจะเป็นคนที่ชอบบอกกับช่างว่า เหมือนกับว่าตรงนี้โอเคยูไม่ต้องทำให้มัน perfect หรอกเดี๋ยวฉันจะทำเติมเดี๋ยวฉันทำเองอะไรประมาณแบบนี้ลุงจะเป็นคนที่ชอบไป เสนอ แล้วก็ ความเข้าใจของลุงกับความเกรงใจเนี่ยคือแกจะไม่ถามช่าง ว่ายูทำตรงนี้ รวมถึงตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ย คือการที่ช่างเขามาเปลี่ยนพื้นเนี่ย แน่นอนเขาถอดเอาตัว คิ้วพื้นเนี่ยออก เขาก็ต้องใส่คิ้วเนี่ยกลับคืนใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขาถอดออกมาเสร็จแล้วเขาปูพื้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วงานคิ้วเนี่ยที่จะต้องใส่กลับไปแปะไปเนี่ยจะต้องเป็นงานของเจ้าของบ้านหรือจะต้องจ้างเพิ่มมันไม่ใช่แบบนั้น แล้วลุงไม่คุยกับเขาลุงเข้าใจไปเอง เข้าใจไปเองว่ามันไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรมันเดี๋ยวเราทำเองเดี๋ยวเขาจะต้องคิดเงินเพิ่มทำไมไม่คุยกับเขาให้รู้เรื่อง คุยกับเขาไปเลยถามกับเขาไปเลยว่าโอเคถ้า ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรวมถึงงานเรียบร้อยเลยคือเจ้าของบ้านไม่ต้องมาทำเพิ่มอ่ะประมาณแบบนั้นแล้วก็ช่างส่วนใหญ่อ่ะเขาก็ต้องทำแบบนั้นถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่เป็นงานเลยหรือไม่มีเวลาจะทำยังไง หรือพื้นเสร็จใส่พื้นเสร็จแล้วไอ้ตรงขอบติดกับผนังเนี่ยพื้นกับผนังเนี่ยจะไม่ใส่ให้มันเป็นไปไม่ได้ แล้วลุงก็จะชอบไปแก้ต่างแทนช่างเขาว่าไม่งั้นเขาจะคิดเพิ่มบอกเขาไม่คิดเพิ่มหรอกราคามันก็รวมอยู่ในอันนี้อยู่แล้วแกก็ทะเลาะกันเถียงกันกับยายหนูหาว่าทำอะไรฉันทำอะไรไม่เคยถูกต้องทำอะไรเป็นผิดไปหมดก็คือชอบไปเสนอให้กับเขาเหมือนกับเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยคนเก่าเนี่ย เราก็บอกกับแกว่าให้เขียนจดหมายไปถามเขานะไปบอกกับเขานะฉันจะเขียนไปบอกแต่ต้องรอให้ทำบ้านให้เสร็จก่อนให้มีใบเสร็จออกมาว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่และฉันก็จะเขียนไปบอกกับเขาว่าเนี่ยฉันคิดเฉพาะแค่ค่าที่ซ่อมที่ผุ นะเรื่องที่ผุเพราะว่าพื้นเนี่ยเราต้องการที่จะเปลี่ยนเอง ที่ผุเนี่ย5,000ให้เขาช่วย you สามารถที่จะช่วยฉันได้ไหม ฉันซ่อมที่ผุไปเนี่ย5,000แต่ถ้า you ไม่อันเนี้ยไปเสนอเขาอีกแต่ถ้า you ไม่สามารถที่จะช่วยได้เต็ม5,000 you ช่วยฉันครึ่งหนึ่งก็ได้ไปพูดทำไม อีตรงเนี้ย จะไปพูดทำไมเขาก็ช่วยครึ่งหนึ่งสิใครก็จะมาช่วยเต็มใช่ไหมก็คือให้เขาเนี่ย make a deal กับเราไม่ใช่ให้เราเนี่ยไปเสนอกับเขานี่คือความใจดีของลุงแล้วพอเวลาเราพูดบอกไปเขาก็จะพูดว่า เขาทำอะไรไม่ถูกต้องเขาทำอะไรก็ผิดไปหมดคือยายหนูก็ไม่อยากให้เขาเนี่ยคิดแบบนั้น เพราะว่าเขาก็ คือเป็นคนที่มีความคิดดีทัศนคติดีอ่ะแต่แกดีมากเกินไป แกใจดีเกินไปแกดีกับคนมากเกินไปจนเสียรู้คนไปหมด นะจนถูกเขาเอาเปรียบไปหมดเนี่ย นี่คือข้อเสียของแกนะดีนะว่าถ้ามาเจอไอ้ผู้หญิงอย่างยายหนูเนี่ยมาเจอเมียอย่างยายหนูเนี่ยถ้าไปเอาอีเปิดอีปินคนนั้นน่ะหมดดากโดนเขาหลอกหมดดาก ขนาดแค่ยังไม่ได้มีอะไรกันยังโอนเงินส่งเงินให้เขาใช้อะแค่เขาอ้าง ว่าไม่มีสตังค์ลูกเต้าลูกตั้ง3 คนจะไป โรงเรียนไม่มีนู่นไม่มีนี่ก็โอนให้เขาส่งให้เขา บ้าหรือเปล่า แล้วก็ไปรับปากว่าจะ ไปหาเขาจะให้เงินเขาไปทำทุน ผู้หญิงขอเงินมาทำทุนทำธุรกิจเปิด อินเทอร์เน็ตในบ้านแล้วผู้หญิงไม่มีอะไรเลยอะแล้วอยากจะเปิดอินเทอร์เน็ตในบ้านอยากจะเปิดร้านค้าขายของอะลงทุนเท่าไหร่คอมพิวเตอร์ 4-5 เครื่องเท่าไหร่ ไม่นึกถึง แกใจดีเกิน เขาขอเท่าไหร่ก็ให้แต่ที่เวลากับเรานี่ย้ายเข้ามาอยู่กับแกใหม่ๆเนี่ย คิดค่าเช่าเราคิดค่าน้ำค่าไฟเรา ไม่เห็นใจดีกับเราเลยแต่ก็เข้าใจว่าตอนนั้นนะแกเงินแกไม่พอจ่ายแกติดลบ พูดแล้วก็ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็พอคุยกันเสร็จแกก็โมโห บอกว่าฉันน่ะทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยทำนู่นก็ผิดทำนี่ก็ผิดแล้วแกก็ ขับรถออกไปคือไปซื้อไอ้ตัวไม้คิ้วเล็กๆอ่ะที่สำหรับ ปิดงานไม้ตามผนังตามอะไรอย่างเงี้ยแกซื้อมาแกจะมาปิดตู้พื้นตู้ ซึ่งแกเคยซื้อมาแล้วเอามาปิดแล้วในตู้ ตู้ในห้องน้ำอ่ะนะตู้ cabinet ในห้องน้ำอ่ะ แล้วยายหนูไม่ชอบคือมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่มันเป็นคิ้วสำหรับปิด คิ้วข้างบน ไม่ใช่เป็น trim board ที่จะมาติดกับพื้นมันคนละแบบกันคนละอย่างกัน การใช้งานไม่เหมือนกัน แกก็ ซื้อเอามาติดเราก็เห็นว่าโอเคไม่เป็นไรซื้อมาแล้วติดไปแล้วนะไอ้คันที่เราจะไป ตำหนิแกว่าเฮ้ยไม่ดีไม่เห็นสวยเลยทำอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะเราก็เหมือนกับถนอมน้ำใจเขาอะแต่ทีนี้เขาจะไปติดให้ลูกอะเราก็บอกว่าเราเคยคุยกับลูกแล้วอะไอ้ที่ในบ้านเราในห้องน้ำเราเนี่ยลูกก็ไม่เห็นด้วยลูกก็บอกว่าโอ้แดดเขาอะไรแบบนี้ไม่เห็นมันจะสวยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็เลยบอกว่า Dad you ได้ถามลูกหรือยังว่าลูกเขาจะชอบลายไอ้ trim ไม้เนี่ยแบบไหน ให้ถามลูกก่อนนะ ฉันถามเขาแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่ฉัน พอบอกแล้วแต่เนี่ยแสดงว่าลูกอะเกรงใจ เกรงใจและสองลูกเนี่ยอาจจะไม่มีประสบการณ์ก็คือ ตามความคิดของเขาที่ตามความคิดของ Dad ว่าอันไหน Dad ว่าสวยก็เอาตามนั้นนะในความคิดของเราที่ลูกอยากให้ Dad ทำเนี่ย แต่ทีนี้ว่าเราเห็นแล้วว่า Dad เคยทำแล้วมันไม่สวยมันไม่ดีแล้วเราเห็นแกเนี่ยไปซื้อไม้มาแล้วอยู่บนรถ เราก็เลยบอกว่า รอก่อนดีไหมช่างเขาจะทำเสร็จวันนี้ใช่ไหม ก่อนที่ you จะไปซื้อ trim ก่อนที่ you จะไปซื้อไม้มาตีปิดอะไรอย่างเงี้ย you รอให้เขาทำงานเสร็จก่อนได้ไหมก่อนที่เราจะไปซื้อมาทำหรือว่ารอจนถึงวันอาทิตย์ รอให้ฉันไปดูก่อน เขาก็บอกว่าฉันไปซื้อมาแล้วไม้เมื่อมันอยู่บนรถแล้วเดี๋ยววันเนี้ยช่างก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็จะทำต่อเลยฉันจะทำพรุ่งนี้ฉันจะทำต่อเลยเราก็เลยบอกอ้าว you จะไม่รอให้ช่างเขา ทำเสร็จก่อนเหรอแล้วก็ค่อยไปตรวจดูว่ามันเรียบร้อยขนาดไหน ยังไงมันก็ไม่เรียบร้อยหรอกเพราะมันเป็นงานไม้ที่เป็นรอยต่อตรงแบบสุดไม้อะที่ไปชนกันกับตู้อะ ตรงนั้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีไม้มาปิดนะมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่า แล้วไปบอกอย่าไปบอกกับช่างนะว่า you ไม่ต้องไปทำให้มัน perfect เราเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะต้องเอาไม้ปิดอย่าไปพูดกับเขาแบบนี้นะเพราะว่าเราอะต้องการให้ช่างเนี่ยเขาทำให้สุดฝีมือของเขาทำให้มันออกมาให้มันดูเนียนเหมือนประมาณว่าเราเนี่ยจะไม่เอาไม้มาปิด แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปบอกกับเขาเนี่ย เขาก็จะทำแบบยังไงก็ได้ว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาก็จะเอาไม้มาปิดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องเอาให้มันเรียบให้มันเนียน เขาก็จะทำงานแบบนั้นเพราะว่าฉันเจอมาแล้วปัญหาเนี้ยที่เมืองไทย ตอนที่ปูกระเบื้องอ่ะ บอกกับมันบอกว่าเราจะเอาคิ้วเนี่ยปิดริมนะโอ้โหห่างเป็นนิ้วเลยกระเบื้องห่างเป็นนิ้วเลยก็คือ ทำไม่เรียบร้อยอ่ะพอรู้ว่าเจ้าของบ้านจะเอาคิ้วปิด ทีนี้ถ้าสมมุติเราบอกกับเขาว่า ไม่ต้องไปบอกกับเขาว่าเราจะเอาคิ้วปิดเขาก็จะทำงานให้มันเนียนให้มันดูดีแล้วเขาก็พูดมันไม่มี Dad เขาก็พูดว่ามันไม่มีอะไรเราที่จะมา perfect อะเพราะว่ามันเป็นตรงมุมมันเป็นตรงสุดเราก็เลยบอกว่าก็ปล่อยให้ช่างเขาทำให้มันสุดความสามารถเขาสุดฝีมือเขาหรือไม่เช่นนั้นน่ะช่างเขาก็จะต้องรู้ว่าสมควรที่จะเอาไม้เนี่ยปิดหรือไม่ นะ ถ้าปิดเขาก็คิดเพิ่มบอกเราทำไมไม่คุยตั้งแต่ทีแรกล่ะ ว่าเขาจะต้องทำงานให้มันเรียบร้อยให้มันถ้าสมมุติมันเป็นรอยตรงเนี้ยมันสวยเนี่ยเขาก็ต้องหาไม้มาปิดให้เรามันจะต้องทุกอย่างมันต้อง including หมดรวมอยู่ในนี้ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามันจะต้องคิดเพิ่ม เราก็ต้องคุยก่อนสิว่าต้องไม่คิดเพิ่มนะตรงนี้ฉันบอกกับเขาไปแล้วว่าฉันจะทำเองอ่ะ ก็เลยเอ้ยเหนื่อยใจเสร็จแล้วเขาก็งอนเขาก็พูดแบบโมโหบ่นประชดน่ะเดี๋ยวจะเอาไม้ไปคืนเดี๋ยวจะไม่ทำฉันทำอะไรก็ผิดไปหมดทำอะไรก็ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกแบบเหนื่อยใจอ่อนใจกับคนแก่เนาะแกก็70แล้วแต่แกก็อยากจะทำอะไรเองอ่ะแล้วก็เรื่องของเรื่องเลยก็คือเรื่องการทาสีเนี่ยตรงมุมตรงริมเนี่ยมือแกไม่นิ่งเพราะว่าแกเนี่ยมือคนแก่มือแกก็สั่นใช่ไหมปกติมือแกสั่นอยู่แล้ว แล้วแปรงเนี่ยการเก็บมุมงานเก็บมุมเนี่ยแปรงต้องใช้แปรงอีกอันนึงนะขนแปรงนี่จะต้องเรียบขนแปรงนี่จะต้องเป็นแปรงใหม่ แปรงสำหรับเก็บงานเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาแปรงที่ทาสีทาอะไรอยู่แล้วเนี่ยแปรงใหญ่เนี่ย3 นิ้ว4 นิ้วเนี่ยทาอยู่แล้วเนี่ยเอามาเก็บมุมเก็บขอบมันไม่ใช่ ที่เรายายหนูเนี่ยมีประสบการณ์อีตรงไปยืนคุมงานมาตอนทำที่บ้าน ก็เลยพอที่จะรู้เพราะช่างเขาเราเห็นช่างเขาทำแล้วเขาเบิกตังเราไปซื้อของช่างที่เมืองไทยนี่แปลก จ้างค่าแรงมาเนี่ยทุกอย่างมันเบิกหมดเลย มึงจะไม่ยอมแบบ อะไรอะแปรงทาสีก็เบิกไอ้นู่นไอ้นี่ก็เบิก เหมาแต่แรงมันก็บอกแต่แรงจริงๆอุปกรณ์นี่เราต้องจ่ายเราเอาเหมาแต่แรงจริงๆอะพูดถึงแรงเนี่ยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือยูก็ต้องมีของยูสิ ช่างก็กลับบอกว่าเจ้าของบ้านจะต้องจ่ายเราก็เอาเห็นว่าแปรงอันนึงก็แค่ไม่กี่บาทเนาะแต่มาหลายๆอันเข้ากว่าจะเสร็จงามก็หลายร้อยเหมือนกันก็ยอมจ่ายมันไปมันก็จะต้องมีแปรง2 นิ้วแปรงนิ้วนึงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเก็บงาน ทีนี้ลุงก็ไม่มีตรงนี้ไม่ได้ใช้แปรงเล็กตรงนี้อีกอย่างหนึ่งมือแกไม่นิ่งมือแกสั่น นะแล้วก็เราเนี่ยมาเห็นให้ทาห้องไอออฟฟิศเนี่ย ทาเสร็จแล้วมันขอบอ่ะมันสีมันล้ำกันไปล้ำกันมาทั้งที่แกก็เอาเทปแปะแล้วแกก็บอกว่าเทปแปะแล้วเทปมันไม่ดีเทปมันอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ จะทำยังไงดีจะคุยยังไงกับแกถึงจะเข้าใจถึงจะรู้เรื่อง ทำไมแกจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เหนื่อย นี่อะไรมันหล่นขวางทางผู้ชายคนนี้ อุตส่าห์ลงมาเก็บให้โอ้ย นี่ก็คือน้ำใจของคนเนาะมันขวางทางอยู่เขาจอดรถแล้วก็เก็บหลบทางให้ คนดีก็มีนะคนไม่ดีก็มีไอ้คนไม่ดีก็มาทำทิ้งเอาไว้ ส่วนคนดีเห็นก็จอดรถเก็บให้ ก็พอลุงเขางอนยายหนูเขาเอาไม้ไปคืนแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเลยไปบ้านเอ็ม ยายหนูก็เลยคิดว่า เราให้เขาถ่ายคลิปวิดีโอให้เราเนี่ยเขาก็ยังถ่ายให้เราไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเราจะไปถ่ายเอง <laughs> ยายหนูจะไปถ่ายเอง มันมีเวลาด้วยวันนี้พอดีวันนี้ตื่นเช้าหน่อยตื่นมา9 โมงกว่าเมื่อคืนนี้เข้านอนก็ตี 4กว่าแล้วเนาะ คุยกับพี่สิริเสร็จแล้วก็เข้านอน ตี 4กว่า ตื่น9 โมงกว่าตีซะ10 โมง ตี 4อ่ะตี 5 6 7 8 9ได้นอน5 ชั่วโมงเอง ได้นอน5 ชั่วโมงแต่ก็ถือว่ามันก็โอเคอ่ะ พอ มาคุยกับลุงแล้วลุงเขาโมโหเขางอนตรงนี้ก็เลย ได้โอกาสเลยอาบน้ำเลยแต่งตัวเดี๋ยวจะไปบ้านเอ็ม จะไปคุยกับช่างจะไปดูความเรียบร้อยจะไปดูงาน ว่าเขาทำอะไรยังไง เพราะว่า ปล่อยให้ลุงไปอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ละชอบไปเสนอแนะไป แล้วบอกให้ต่อรองราคาก็ไม่ต่อเขานะ ได้แต่พูดบอกว่าช่างคนนู้นนะเขาคิดเท่านั้นคิดเท่านี้ ฉันพอใจที่จะให้ช่างคนนี้ทำ ฉันไม่อยากจะไปคุยกับช่างคนนั้น อะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่รู้สิ มันไม่ได้ดังใจในการที่ติดต่อแล้วก็แกเนี่ยมีความเกรงใจ ทุกเรื่อง ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นไอ้เนี่ยนายหน้า ขายบ้านซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นช่างที่ติดตามที่ติดต่อเอามาทำงานที่บ้านเนี่ย แกแบบเกรงใจเขาตลอดอ่ะ เกรงใจทุกคน ไอ้ช่างหลังคาเนี่ยนะที่มันทำหลังคารั่วเอาไว้นะไปติดต่อกับเขาเสร็จแล้ว เขาบอกเขาจะคืนเงินให้ เรื่องรางนงรางน้ำหมดไปตั้ง500ก็ไม่ได้เงินคืน แล้วก็ทำหลังคารั่วนี่บอกจะคืนเงินให้100 เหรียญก็ไม่คืนให้แกก็ปล่อยเขาอะ คืออะไรอะ เราบอก แบบนี้เราไปแจ้งได้ไหมเราไปแจ้งแล้วเอาเงินคืนได้ไหม เงินรางน้ำคืน500ก็ยังดีขี้เกียจเสียเวลาไม่อยากไปเลือกมากไม่อยากไป นั่นกับเขา ไม่งั้นก็โพสต์ประจานมันไปเลย Facebook นั่นน่ะ โอ้ยไม่ได้หรอกถ้าโพสต์ประจานไปเขาจะเสียงานเขาจะเสียอนาคต เขาจะอย่างนั้นอย่างนี้สงสารเขาอีก เอา คือก็ไม่รู้ เป็นคนที่ดีจัดอะดีเกินไปอะนะ ดีเกินไปมันบางทีมันเรา เอาถ่ายมาอีกทีนึงก็เป็นรูปแนวตั้ง นั่นแหละจริงๆแหละใครทำอะไรได้ไม่ถูกใจเรา เขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร ต้องทำเองก็เลยวันนี้เลยจะมาเองอะ ก็มาเส้นทางนี้เคยพาเพื่อนๆมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้ก็พามาอีก เนี่ยยายหนูชอบบ้านทางขวามือเนี่ย บ้านที่เมืองไทยก็จะอยู่โล่งๆแต่ไม่ใหญ่ไม่กว้างขนาดนี้ แต่เนื้อที่3 ไร่ก็โอเคเลยระเบียงหน้าบ้านก็จะคล้ายๆอยาก พูดแล้วก็คิดถึงบ้านอยากกลับ <laughs> กลับไปก็ต้องใช้เงินอีกเยอะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ YainooAK ไม่สามารถที่จะ เอาเงินไปช่วยคนอื่นได้ อยากจะช่วยนะอยากจะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ นะแต่ว่าเราไม่ได้รวยเหมือนพิมรี่พายเราไม่ได้มีรายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านๆเหมือนช่องโตๆช่องดังๆเขาเรามีรายได้เดือนหนึ่งนี่อยู่ที่หลักหมื่น นะไม่ได้เป็นหลักแสนหลักล้านแล้วไหนเราจะต้องเสียภาษีเสียนู่นเสียนี่อีกเนาะ ค่าอะไรต่ออะไรที่อเมริกาเนี่ยมันก็แพง ไปเมืองไทยก็ ตั้งใจนะว่าจะไป ช่วยเหลือ เอาเงินไปเอาของไปบริจาคโรงเรียนอะไรแบบนี้ช่วยทั้งเรื่องการศึกษา ตั้งใจไว้แบบนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดไหนอยู่ที่งบ เพราะว่าบ้านของตัวเองก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี นะก็ ช่างคราวที่แล้วมาทำทิ้งเอาไว้เละเทะนะเรื่องสีเรื่องอะไร ก็ต้องไปทำใหม่ ต้องไปทำสีทำอะไรใหม่ ทาสีใหม่ทั้งหมดก็ไม่ต่ำกว่าแสนน่ะเพราะว่าบ้านหลังใหญ่แล้วก็ สีคิดว่าทาก็ต้องทั้งนอกทั้งในอ่ะทาทั้งหมด จริงๆสีก็เพิ่งจะทามาเมื่อไม่กี่ปีนี้นะแต่เนื่องจากว่าเราต่อเติมบ้านบ่อย ต่อเติมให้มันถูกใจต่อเติมให้มันได้อย่างที่เราต้องการ พอต่อเติมทีนึงก็ มันเป็นปูนนะเนาะมันก็ต้องทุบอันเก่าออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อเติมอันใหม่เข้าไป ก็กลายเป็นว่าต้องไปเก็บสี เหนื่อย เราบางทีเราใช้คำพูดกับลุงเนี่ยพูดถึงว่าเมื่อกี้เนี่ยลุงแกงอนน่ะ เราใช้คำพูดไม่ถูกอ่ะบางทีเราอยากจะใช้คำพูดอะไรที่มันซอฟต์หน่อยที่ถนอมน้ำใจอ่ะแต่ว่า ภาษาอังกฤษเราไม่เก่งมากพอที่จะไป ใช้คำพูดแบบเขาเรียกอะไรนั้นเรียบเรียบเคียงเคียงอ่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้แบบนั้นได้เราก็ใช้คำพูดแบบตรงๆพอตรงไปเสร็จปุ๊บมันก็ไปประหัตประหารน้ำใจเขา นะนี่ก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บวกกับยายหนูเป็นคนตรงด้วย เป็นคนตรงๆคือไม่พอใจอะไรทำอะไรไม่ถูกใจก็พูดกันเลย พูดกันตรงๆเลยให้รู้กันไปเลยไงไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ดีก็ปล่อยแรกๆมาเมื่อก่อนเนี้ย ยายหนูปล่อยแกทำครัวทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นเรา ลูกเพิ่งมาใหม่ๆไงเราจะไปจู้จี้จุกจิกอะไรกับแกเยอะก็ไม่ได้แล้วเราก็กำลังเครียดเรื่องลูกมาอยู่ใหม่ๆมาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องการเงินนะพูดง่ายๆมันมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเงินทองไม่ค่อยจะพอใช้ลูกก็เพิ่งจะได้งานเราก็ตอนนั้นไม่ได้ทำงานปีที่ลูกมานี่ยายหนูไม่ได้ทำงานอยู่บ้าน ไม่มีรายได้อะไร ทีนี้กับพอเราไม่มีรายได้อะไรเนี่ยเราจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรเนี่ยมันก็ลำบากละนะเพราะเรา ใช้เงินของลูกด้วยลูกให้เราด้วยตอนนั้นลูกช่วยลุงใช้หนี้อยู่ นะแล้วก็ ลุงเขาก็เอาบ้านไปรีไฟแนนซ์เพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกกว่า ในตอนที่เขากู้กำลังกู้อยู่ ก็ไปรีไฟแนนซ์มาเสร็จ เอาเงินมาเพิ่มได้เงินเพิ่มมา ไม่รู้แกรีไฟแนนซ์เท่าไหร่ 20,000 เหรียญหรือไงเนี่ยก็ทำครัวทำพื้นทำอะไรเนี่ยหมดไปหมื่นกว่า หมดไปประมาณ 15,000 แล้วก็ทำหลังบ้านอีกอะไรอีก เหนื่อยเพื่อนๆเหนื่อยมากใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาเนี่ยบางทีเพื่อนๆมองเห็นยายหนูคิดว่ายายหนูมีความสุขดีเนาะประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่าง แต่มันยังมีเรื่องลูกซื้อบ้านเนี่ยอะ อย่างบ้านพี่มดเนี่ยซื้อบ้านใหม่เนี่ยมันไม่สมควรที่จะมีปัญหามันก็มี เรื่องระบบไฟฟ้านะเรื่องเบเกอร์ตัดอยู่บ่อยๆนะแล้วก็นี่มาสดๆร้อนๆมาเมื่อเช้านี้ก็คือ ลูกใช้เครื่องล้างจานเมื่อคืนใช้เครื่องล้างจานปรากฏว่าน้ำล้นน่ะ น้ำล้นออกจากเครื่องล้างจานพุ่งออกมาจากไอตัว ระบายอากาศอะที่มันอยู่ตรง sink อะมันจะมีเป็นท่อระบายอากาศอยู่ตรงข้าง sink อะนั่นเนี่ยมันพุ่งออกมาจากตรงนั้น น้ำมันพุ่งออกมา ก็ไม่รู้ว่ามันอะไร ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยเขาเอาเศษอาหารทิ้งลงไปในท่อไปอุดตันอะไรหรือเปล่าหรือ อะไรยังไงคือยังไม่รู้แต่ว่า Dad เขาก็ได้ เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันแล้วเขาก็ บอกกับ contractor คือผู้รับเหมาก่อสร้าง ว่าให้มาดูทางนั้นเขาก็จะมาดูให้ <coughs> เหนื่อยหลาย ๆ อย่างส่วนบ้านพี่เอ็มก็นี่แหละเรื่องผุเรื่องอะไรก็ยังไม่ทันได้เคลียร์เลย แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย ลุงเขาบอกว่าเขาขอรับผิดชอบ เพราะว่าเขาเป็นคนเขาบอกเป็นความผิดของเขาที่เขาไม่ได้เอา inspector มาตรวจ แต่ยายหนูก็ไม่อยากให้เขาคิดแบบนั้น เพราะว่าเขาช่วยเหลือเรามาเยอะนะ เราไม่อยากให้ตรงนั้น แต่บางทีคำพูดของเราอ่ะมันก็ออกไปในแนวนั้นอีกแหละ เหมือนประมาณทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่าเหมือนว่าเป็นความผิดของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่อยากให้เขาคิดแบบนั้น แต่ความที่ปากไวของเราอ่ะ แล้วก็ไอ้ตรงค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยคิดว่า ยายหนูคงจะแกบอกว่าแกจะช่วยครึ่งหนึ่งยายหนูเคยบอกพูดกับแกว่ามีงบให้แค่5,000ที่จะทำพื้น ตอนนั้นก็คือจะบอกเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ซ่อมแซมพื้นด้วยเปลี่ยนพื้นด้วย ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายมันจะเยอะอะไรไปมากมายขนาดนี้ แล้วแกก็เลยบอกว่าโอเค10,000เศษเศษยายหนูก็คงคิดว่า อาจจะรับผิดชอบ อันนี้ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นลูกเราเนาะมันเป็นปัญหาของลูกเรา มันเป็นบ้านลูกเรา มันไม่ใช่ลูกเขา แล้วเขาก็ช่วยมาเยอะแล้ว ก็ไม่อยากให้เขามาต้องมารับผิดชอบไอ้เรื่องเงินก้อนเนี้ย เรื่องปัญหาการซ่อมแซมไอ้ส่วนเนี้ย จะรับผิดชอบเอาไว้ซะเอง แต่รับผิดชอบไปเสร็จแล้วนี่หนูก็เกลี้ยงเลยนะ เกลี้ยงกระเป๋าเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เงินมันออกไปเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามานะเงินมันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ เดี๋ยวมันก็มีเข้ามาอีกนะ ยิ่งดวงเขาบอกว่าดวงชะตาราศีเมษนี่ โชคลาภกำลังมานะ รายจ่ายก็รออยู่เยอะ แต่ว่ารายได้ก็เข้ามาอีก ก็รอดูซิว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> ได้มาจ่ายไป <laughs> ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวแยกนี่ก็เลี้ยวเข้าแล้ว เหนื่อยอะ <laughs> เนี่ยไอ้หวยอะเมื่อวานนี่ตรวจหวยเสร็จตกใจนะ เอ้าเขาบอกให้ติดต่อกับพนักงาน ติดต่อกับพนักงานแสดงว่าเราถูกหวยเหรอ หรือว่าอะไรมันบอกว่า free ticket นะ ก็ไม่เข้าใจเพราะว่า นานๆจะซื้อหวยแบบนี้สักทีแล้วไม่เคยถูกอะ่ะ เคยเมื่อก่อนเนี่ยเคยตรวจถูกแต่แบบว่า2 บาท2เหรียญน่ะ2เหรียญ3เหรียญอะไรเงี้ย ถูกแค่2ตัวอะไรเงี้ย ทีนี้เขาบอกว่า เขาบอกอะไร free ticket นะ ให้ติดต่อกับพนักงาน ยายหนูก็เอามัน free ticket อะไรวะ ได้ตั๋วฟรีเหรอ คงจะไม่ได้ถูกรางวัลอะไรหรอก ส่งไปให้ลุงลุงเขาดูเขาก็ยังเฉยๆเลยอะ่ะ ก็แสดงว่ามันคงจะไม่ได้เป็นรางวัลอะไรใหญ่โตตื่นเต้นหรอกทำไมงั้น ถ้ามันเป็นรางวัลใหญ่โตตื่นเต้น ลุงเขาก็คงจะตื่นเต้นกับยายหนูไปด้วยแล้วแหละ วันนี้ก็ยายหนูได้ตามมา ถึงบ้านพี่เอ็มแล้วเนาะก็มาดู ทุกอย่างมันใกล้จะเสร็จแล้วนะ ช่างก็ทำงานได้ดี นะแต่ทำงานเรียบร้อย แต่ว่าปัญหาก็คือตรงไอ้ trim board นี่แหละที่อยากจะมาดูเนาะว่ามันเรียบร้อยอะไรขนาดไหนแล้วเราจะต้องทำแบบไหนอย่างไร นะก็ทุกอย่างก็ใกล้จะเสร็จ ตรงนี้ก็คือเราจะต้องหา ขอบมาติดที่เรียกว่าคิ้วนะมาติดตามรอยแบบนี้นะเก็บงานเพื่อเก็บงานริมๆของมัน นะลายไม้โอเค สวยงาม แต่เราก็ เข้าดูข้างในนิดนึง เขาก็พยายามที่จะให้งานเสร็จในวันนี้นะ เพราะว่า จบงานแล้วเขาก็จะได้ไปทำอย่างอื่น ยายหนูอยากมีไอเดียอยากที่จะเอา ไม้พื้นเนี่ยมาตัด นะเพราะว่าที่เมืองไทยยายหนูใช้ พื้นกระเบื้องเซรามิกใช่ไหมแล้วก็ตัดกระเบื้องเนี่ยเอามาทำเป็นขอบ นะเดี๋ยวกำลังคุยกับช่างอยู่นะก็ เดี๋ยวจะต้องคุยกับลุงว่าเราจะหาตัดเศษไม้เนี่ย ที่เหลือเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเอามาติด น่าจะได้อยู่นะแล้วไม่ต้องไปหาซื้อไม้ trim แต่ไม่รู้ว่าความหนาของมันนี่จะได้ไหม ในห้องน้ำนะงานเรียบร้อยมาก นะของเก่านี่แย่มากเลยนะ เอาใครไม่ได้กดน้ำ สงสัยพวกช่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมา ถ่ายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เสร็จแล้ว